วันนี้ก็ ยังเป็นการโปรโมชั่นตอนนี้โคตรดุเดือดเลยดุเดือดพอๆกับแดดที่กำลังส่องมาอยู่ที่หน้าเปรมตอนนี้นะจะจบง่ายๆออกรถ 1,000 บาทลูกค้าจ๋า ถ้าใครอยากได้รถรีบหน่อยละกันตอนนี้หนูบอกเลยว่าร้อนมากๆสำหรับโปรโมชั่นนี้จะจบ 1,000 บาทแถมฟรีน้ำมัน 3 เดือนดูแลบริการหลังการขายลูกค้า 1 ปีเต็มๆให้ขับฟรี 90 วันไปเลยนะสำหรับวันนี้นะโอ้โหแดดโคตรแรงเลยหนูบอกเลยแดดแรงยังไม่ฮอตเท่ากับ โปรโมชั่นที่หนูกำลังเอามาให้หน้าจอมือถือตรงนี้นะจัดง่ายๆออกได้ทุกอาชีพการันตีเลยจัดไม่ได้เงินจองแม้แต่บาทเดียวไปไม่รับจองรถเรามีเยอะแยะมากมายให้เลือกนะไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นใหม่รุ่นเก่าผ่อนสบายๆเดี๋ยวดูเรื่องของดอกเบี้ยให้นะฝากไปถึงลูกค้าที่อยากจะได้รถมือสองไว้ใช้งานนะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยฝากกันด้วยแล้วกันเนาะถ้าสนใจก็ทักเข้ามานะอยากเกิดก็เปิดมานะประมาณนั้นนะฝากกันด้วยเปิดร้านทุกวันเลยค่ะสี่แยกคลองขุดบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะรับเทิร์นเอาเก่ามาแลกใหม่ได้ขอให้ได้มีโอกาสได้ดูแลนะจ๊ะขอบคุณมากค่ะ